สวัสดีค่ะ กลับมาอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสายการบินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ถึงคิวของสายการบินไทย ซึ่งเป็นสายการบินประจำชาติของประเทศไทยนั่นเองค่ะ การบินไทยเป็นสายการบิน Star Airline ซึ่งให้บริการหลากหลายเส้นทางการบินทั่วทั้งทวีปเอเชีย ยุโรป อเมริกาค่ะ
ความปลอดภัยบนเครื่องบินครับ ขอบคุณครับ Welcome
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่อง
Thai Airways, the airline to be your airline of choice.
ของการบินไทยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมีบินระยะยาวนะคะ ระยะเวลาประมาณ สิบ ชั่วโมง โดยขึ้นมาบนเครื่องนะคะ เราก็จะมาที่ที่นั่งของเรา จากนั้นพนักงานการบินก็จะแจกหูฟัง หมอน ผ้าห่ม ซึ่งจำเป็นมากๆสำหรับเที่ยวบินระยะยาวค่ะ สำหรับเที่ยวบินระยะยาวนะคะ หน้าที่นั่งของท่านนะคะ จะมีหน้าจอซึ่งเอาไว้ดูหนัง ฟังเพลง หรือว่าเล่นเกมได้นั่นเองค่ะ สำหรับใครที่มองหาที่เสียบหูฟังนะคะ ให้สังเกตตรงที่วางแขนนะคะ จะมีที่เสียบสำหรับเสียบหูฟังอยู่ค่ะ และสำหรับใครที่มองหาที่ชาร์จมือถือนะคะ ที่ชาร์จของเครื่องการบินไทยนะคะ ยังเป็นที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี รุ่นเก่าอยู่นะคะ ซึ่งสำหรับใครที่มีมือถือรุ่นใหม่ก็ยังใช้ไม่ได้ค่ะ สำหรับเที่ยวบินระหว่างยุโรป การบินไทยจะใช้เป็นเครื่องบินลำใหญ่ ซึ่งที่นั่งจะเป็นแบบ สามสามสาม หรือแบบ สามสี่สาม ซึ่งสามารถบรรจุผู้โดยสารได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ
และปฏิบัติตามเครื่องหมายในสุขภาวะและคำแนะนำต่อไปนี้ค่ะ
ก่อนที่เครื่องจะขึ้นบินนะคะ อย่าลืมสังเกตที่หน้าจอนะคะ เพราะหน้าจอจะมีสาธิตกฎระเบียบของสายการบินที่ควรปฏิบัติตามค่ะ
ใต้ที่นั่งด้านหน้า Please stow all your belongings in the overhead compartment or under the seat.
สำหรับหน้าจอนะคะจะเป็นระบบสัมผัสนะคะ ซึ่งในจอนั้นนะคะ ก็จะรวบรวม Entertainment ต่างๆไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนัง เพลง เกม หรือว่าจะเป็น เอ่อ สำรวจเส้นทางต่างๆที่สายการบินไทยให้บริการค่ะ ลืมบอกไปค่ะว่าสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี หรือว่าภาษาอื่นๆ มีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขารวบรวมหนังไว้มากมายหลายเรื่องและหลากหลายแนวด้วยค่ะ สำหรับเที่ยวบินระยะยาวแบบนี้นะคะ ก็ดูหนังวนไปยาวๆเลยค่ะ สำหรับใครที่รู้สึกว่านั่งไม่สบายนะคะ ที่นั่งสามารถปรับเอนได้ รวมถึงพนักพิงศีรษะนะคะ สามารถปรับให้เข้ากับทรงของรูปหัวเราได้ค่ะ สำหรับการนั่งเที่ยวบินระยะยาวนะคะ อย่าลืมที่จะลุกไปเข้าห้องน้ำนะคะ สัญลักษณ์ห้องน้ำสามารถดูได้บนเครื่องบินนะคะ ซึ่งเดินตามได้เลยค่ะ ปกติจะอยู่ที่ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังของเครื่องนะคะ ซึ่งในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีขนาดกว้างพอสมควรนะคะ ไม่เล็กจนเกินไป ก็สะดวกต่อการใช้บริการค่ะ สำหรับเที่ยวบินนี้นะคะ ซึ่งเป็นเที่ยวบินระยะยาว การเสิร์ฟอาหารจะมีกันทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ ก็จะเป็นดินเนอร์ แล้วก็เป็นมื้อเช้านะคะ พนักงานของสายการบินก็จะเดินมาให้บริการอาหารนะคะ ถึงที่นั่งเลย ส่วนในเรื่องของอาหารการบินไทยนะคะ ถือว่าครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของข้าวของหวานรวมถึงผลไม้นะคะ ที่สำคัญมีสแน็ค สามารถขอเครื่องดื่มได้เพิ่มด้วยค่ะ
และนี่คือบริการของการบินไทย ถือว่า ประทับใจตรงเสิร์ฟอาหารตลอดเวลา เครื่องดื่มตลอดเวลา ค่ะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ค่ะ